สวัสดีครับ ตอกเนื้อ2คู่นะครับ จะเก็บไว้สุ่มแจก นี่ครับ ถ้าผู้ติดตามครบ 5,000 เมื่อไหร่จะสุ่มแจกตอก2ชนิดนี้ครับ2ตัวนี้ครับ ครับ เป็นตอกใต้ติวทั้งคู่เลยนะครับ นะครับ ผู้ติดตามครบ พร้อมสุ่มแจกครับ ฟังครับ เสียงครับใสปิ๊งครับ นี่ครับติดตามมาครับคอมเมนต์มาครับเดี๋ยวสุ่มแจกครับ